สวัสดีครับทุกคนพบกับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาทำปุ๋ยชีวภาพนะฮะจากว่านหางจระเข้นะครับ ในว่านหางจระเข้เนี่ยมีสารอาหารมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี นะฮะธาตุเหล็กสังกะสีนะฮะหรือว่าแมกนีเซียมโพแทสเซียมนะครับ ธาตุอาหารเหล่านี้ มีประโยชน์ต่อคนแล้วก็ต่อพืชด้วยนะครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการทำปุ๋ยชีวภาพจากว่านหางจระเข้กันเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันได้เลยครับ ครับทุกคนนี่เป็นว่านหางจระเข้ที่ผมปลูกนะฮะปลูกใส่ในกระถางไว้นะครับก็ตอนนี้เขา เริ่ม แตกหน่อออกมาใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแยกขยายเขานะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาทำปุ๋ยจากว่านหางจระเข้กันนะครับผมก็จะตัดเอาส่วนอ ของของว่านหางจระเข้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะตัดออกเลยนะฮะ ในขั้นตอนการทำปุ๋ยชีวภาพจากว่านหางจระเข้นะครับทุกคน เราก็จะหั่น ว่านหางจระเข้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับนะฮะ ในว่านหางจระเข้เนี่ยก็จะมีสารอาหารหลักที่สามารถบำรุงต้นไม้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมนะครับช่วยในการสังเคราะห์แสงนะฮะให้กับต้นไม้โพแทสเซียมนะครับช่วยในการบำรุงรากลำต้นให้ต้นไม้มีความสวยงามนะครับแล้วก็ยังมีแคลเซียมนะครับแล้วก็วิตามินต่างๆนะครับนะฮะ สามารถบำรุงต้นไม้ได้นะครับนะฮะขั้นตอนการทำแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่านะครับทุกคนลงไปนะฮะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ เราจะทำการหมัก ปุ๋ยชีวภาพจากว่านหางจระเข้ไว้เจ็ดวันนะครับก่อนนำมาใช้นะครับ หลังจากที่ครบเจ็ดวันแล้วนะครับเราจะนำปุ๋ยชีวภาพเนี่ยจากว่านหางจระเข้เนี่ยมาผสมกับน้ำเปล่านะครับในการรดน้ำต้นไม้เขานะครับอัตราส่วนในการผสมนะครับคือหนึ่งแก้วเป๊กนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับนะฮะหนึ่งแก้วเป๊กต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับในการผสมนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามหลังจากครบเจ็ดวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีการทำให้ทุกคนดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเราก็ได้รู้วิธีการทำปุ๋ยชีวภาพนะฮะจากว่านหางจระเข้แล้วแล้วก็ได้รู้แล้วว่าในว่านหางจระเข้เนี่ย มีธาตุอาหารที่สำคัญมากนะครับในการบำรุงต้นไม้นะครับเดี๋ยวอีกเจ็ดวันนะครับเราจะมาดูกันว่าปุ๋ยชีวภาพจากว่านหางจระเข้ที่เราหมักไว้เนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาดูอัตราส่วนในการใช้นะครับว่าเราใช้ในการผสมน้ำรดต้นไม้ยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ